สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มินดี้จะมา รีวิวเครื่องของ Fulico นะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ กดตรงนี้เพื่อเปิดเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่เนาะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ปุ่มบนนะ เลือกความร้อนของตัว นี้นะ ตัวนี้มันไม่มีสายนะคะ ก็เวลาใช้ก็คือชาร์จไฟไว้ ตอนนี้มันยังกระพริบอยู่นะคะ แต่ว่า ถ้ามันติดไฟค้างก็คือสามารถใช้ได้แล้ว ปกติก็จะประมาณแบบนาทีหนึ่งค่ะ ที่มินดี้สังเกตนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไฟติดค้างแล้วนะคะ แบบนี้ ดูสภาพผมมินดี้ก่อนที่จะหวีนะ มันเป็นแบบนี้นะคะ มินดี้จะเริ่มหวีเลย ถ้าใครกลัวว่ามันจะแบบร้อนลวกมืออะไรแบบนี้ก็คือ ใช้หวีแบบไปด้วยกันได้ แต่ก็คือจริงๆแล้วอะมันไม่ร้อนนะ ตรงเนี้ย จับได้อะไม่ร้อน ถ้าสมมติว่าอยากให้มันงุ้มช่วงปลายก็ทำแบบนี้แล้วก็ค้างๆไว้นิดนึง มันก็จะงุ้มๆเห็นปะ มันจะเป็นคนละฟีลกับการใช้เครื่องหนีบนะคะ อย่างถ้าใช้เครื่องหนีบอะมันอาจจะแบบเรียบแบบแปร่ไปเลยนึกออกปะแต่อันนี้คือมันจะเป็นแบบว่า มันจะไม่ฟู แต่มันก็จะไม่ได้แบบเรียบแปร่ขนาด ฟีลเหมือนเครื่องหนีบนะคะ แต่ว่ามันสะดวกที่มันสามารถแบบพกไปใช้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ เห็นเขาว่ามันใช้เป็น power bank ได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง ว่ามันใช้ได้จริงไหม ถ้าใครแบบอยากให้โคนมันยกก็คือจับเนี่ย แล้วก็แบบ อย่างเงี้ยเอาไว้ได้นะคะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆแบบปล่อยออก มันก็จะยกขึ้นนิดหน่อยปะ ก็จะแบบอย่างเงี้ย โคนมันก็จะยกขึ้นมานะคะ โอเคมาด้านนี้บ้างนะคะ อืม คือแบบถ้าใช้พวกที่หนีบอะมันอาจจะเก็บรายละเอียดพวกแบบอย่างเงี้ยได้ได้ดีกว่า เออ แต่ถ้าเป็นหวีก็คือมันมันไม่ได้แบบเก็บได้ละเอียดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งของการใช้เครื่องนี้นะคะ คือมันเป็นไอออนลบเนาะ มันก็จะไม่ทำให้ผมเสียนะคะ แล้วก็หลังจากที่ใช้เครื่องนี้แล้วผมมันค่อนข้างที่จะลื่น ลื่นขึ้นเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นปะมันก็ได้ฟีลประมาณเนี้ย ค่ะตอนนี้แบตลดไปเหลือ เจ็ดสิบห้าละ ใช้ประมาณ สิบ นาที แต่อันนี้คือมินดี้ใช้รอบที่สองของการชาร์จครั้งนี้นะคะ ตัวเครื่องมันร้อนนะเออเนี่ยจับก็คือร้อนนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวหวีอะเวลาโดนผิวโดนอะไรมันก็จะไม่ได้ร้อนแบบ ไม่ได้ไหม้ผิวอะ